ส้มตำสะตอนี้พูดใต้ได้
ได้
แหลงใต้ได้
แหลงใต้
แหลงใต้ได้
แหลงใต้ได้นิดน้อย
นิดหน่อย
นิดน้อยฮี
ฮิ
ไทย สวัสดีครับกินกับอั๋นวันละมื้อเรามีนัดเจอกันทุกช่วงรอบดึกของทุกวันนะครับวันนี้ได้ยินเสียงอะไรไหมจิ๊บจับจิ๊บจับจิ๊บจับ
อยู่ทุ่งนา
อยู่ทุ่งนาไม่ได้อยู่ทุ่งนาวันนี้เราเข้าบ้านสวนของอสมประทุมนั่นเองนี่คืออสมประทุมแม่ของกูอั๋นนะเป็นไงโอ้โห Hello for you for me ไหนๆมาบ้านอสมแล้ววันนี้ใครที่ยังไม่ได้กินข้าวหรือกำลังจะกินข้าวหรือว่าเพิ่งเลิกงานมากินข้าวไปพร้อมๆกันเลยเมนูที่แนะนำสำหรับอสมวันนี้ฝีมืออสมนะส้มตำอันนี้ใส่เนี่ยสตรอเบอรี่
สตอไปแหละ
สตอเบอร์สตอ
ผักสตอจ้า
ผักสตอ ใส่สตอแน่นๆนั้นเนี่ยบอกเอ้ยโกหกหรือเปล่าสตอจริงว่าดูสินี่สตอเนื้อสตอกินเขาเรียกว่าถ้ากินส้มตำสตอนี้พูดใต้ได้
ได้
แหลงใต้ได้
แหลงใต้
แหลงใต้ได้
แหลงใต้ได้นิดน้อย
นิดหน่อย
นิดน้อยฮี
ฮิ
ถ้าที่ระยอง
เออ
ระยองไม่ใช่ใต้นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ถ้ากินอันนี้ปุ๊บพูดใต้ได้ทันที
อืม
อันนี้เป็น ไข่เจียวหรือเปล่า
ก๋วยเตี๋ยวผัดก๋วยเตี๋ยวผัดโคราช
ก๋วยเตี๋ยวผัดโคราชเส้นก๋วยเตี๋ยวผัดโคราช
ใช่ ใช่
ใส่ไข่ขนาดนี้เลย
ใช่
หมดไปกี่ฟอง
โชว์หน้าสามฟองกันสิลูกมาให้ลูกไพ้ให้ลูกไพ้
โอ้3 ฟองลูกมาให้ลูกสะใภ้จานนี้แบบว่าจานใหญ่ๆแบบนี้นะคนบอกใหญ่จริงหรือเปล่าดูนี่ นี่ โอ้โห เบอเริ่มเบอเทิมบรักคากินหมดหรือเปล่าไม่รู้ดูสิเทียบกับหน้าแหม
อืม
กลัวลูกไม่อิ่มแค่นั้นยังไม่พออันนี้
อืม ผักไอ้นี่ปลาเล็กปลาน้อยบำรุงกระดูกให้ลูกกระไพ้
อะไร ให้ลูกสะใภ้ปลาเล็กปลาน้อยอันนี้เป็นปลาเลยนะ
กินได้ทั้งก้างเลยปลาทิปลาซิวสุพรรณ
กินได้ทั้งก้างเลย ปลาซิวสุพรรณตัวนี้จากสุพรรณ ตัวนี้จากพิษณุโลกตัวนี้จากศรีสะเกษ
ก็ทางผ่าน
ทางผ่านมันว่ายไปหากันได้นี่
แคบหมู
อย่าพึ่งแค่นั้นยังไม่พออันนี้มีหมูอะไรเนี่ย
อ่า ทอดหมูแดดเดียว
หมูแดดเดียวถ้าสองแดดไม่ใช่หมูแดดเดียว
ไม่ใช่
ต้องแดดเดียวเท่านั้น
ต้องแดดเดียวเท่านั้นแล้วแคบหมู
แดดเดียวเท่านั้นกับอันนี้แคบหมู
ลูกสะใภ้ชอบ
ลูกสะใภ้ชอบแคบหมูอันนี้จากจังหวัดอะไรนครปฐมไหม
จากบ้านอะไรวะ วัดมัดมอน
นัดวัดมอน
<laughs>
เอาไม่รู้ว่าจากเขตไหนแหละจะมาจากนัดวัดมอนนะดูแคบหมูกรอบๆแบบนี้ผักสดๆอันนี้เอามาจากสวนของผู้ใหญ่ออนนั่นเอง
อ่าอ่าอ่า เออ
นี่จากผู้ใหญ่ออนนี่ อันนี้
มาลาผู้ใหญ่ออนเขา
มะละผู้ใหญ่ออนนะ
มะเขือผู้ใหญ่ออน
มะเขือผู้ใหญ่ออนอันนี้
นั่นแหละเขาของผู้ใหญ่เขา
อันนี้ก็มะเขือผู้ใหญ่ออนโอ้โหบอกว่าไม่ธรรมดาแค่นั้นไม่พอมีของหวานนี่
ของหวาน
ทุเรียน ทุเรียนจากไหน
ผู้ใหญ่ออนซื้อแม่งมา
ระยอง ระยองฮิ
เฮ้ยเขาไม่เชื่อว่าระยองหมดแล้ว
ระยองหมดแล้วจากไหนไม่รู้แต่บอกว่าอันนี้ยิ่งกว่าหมอนทองคือหมอนข้างโอ้โหเม็ดอูมๆแบบนี้
ไม่รู้ อ่า
จะไม่กินก็คงไม่ได้แต่ก่อนอื่น
เดี๋ยวผู้ใหญ่ออนเสียใจ
ขอกินข้าวก่อนเดี๋ยวผู้ใหญ่เสียใจนะอ่ะมา
อ่านี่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 
ครับชมมีขนมหวานลืมพลาดไป
ฟักทองส่วนเจ๊ออนอีกอะ
ฟักทองจากสวน
ผู้ใหญ่ออน
ผู้ใหญ่ออนมะพร้าว
ส่วนแม่ติ๋ว
สวนแม่ติ๋วสวนของ เจ๊ของกูอันนะอยู่ในสวนแต่เรายังไม่บอกว่าเราเอามาจากสวนเจ๊นะ
เออ ใช่ เออเดี๋ยวเขารู้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาขโมยเข้ามา
อสมเขาไปขโมยมาเดี๋ยวเขารู้ ขายได้หลายบาทแล้วด้วยแต่ไม่บอกลูกนะครับ
ใช่ ไม่บอกไม่บอกไม่บอก
อ่ะเอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้การเสียเวลามากินกันเลยนี่ขอคำแรกเลยอันนี้เลย นี่ส้มตำเดี๋ยวขอเป็นแบบว่า คำโตๆแบบนี้เลยนะ
มันต้องกินกับก๋วยเตี๋ยวดิ
ช้อนกลางมีไหมช้อนกลางมีไหมอันนี้ช้อนของกู๋อั๋นเอง
อ่ะได้พี่ใหญ่หยิบมา
แต่เมื่อกี้จะกินลืมไปว่ามีมะนาวอยู่นะไม่เป็นไร
พี่ใหญ่ลุกให้
เดี๋ยวช้อนกลางค่อยมาเพราะว่าเราชิมแค่คำเดียวนะมา
ตั้งช้อนกลางนั่นแหละไม่เอา
ใส่ตรงรองท้องตำมะละกอใส่สตอนี้ลุยครับนี่
ต้องกินกับก๋วยเตี๋ยวด้วย แล้วแม่ทำให้กินกับก๋วยเตี๋ยว
ใจแรกใจครับพี่น้องครับคนละคอนเซ็ปต์กันเนาะ ไม่ใช่ มาละคอนเซ็ปต์เรา ผู้ใหญ่อันนี้แก่
แต่ <laughs> แล้ว
มีเม็ดด้วยอันนี้ขอข้ามก่อน
อ่ะ
นะเมื่อกี้อสมบอกว่า
ต้องกินกับก๋วยเตี๋ยว
ต้องกินกับก๋วยเตี๋ยวนี่ขออนุญาตนะ ก๋วยเตี๋ยวแบบนี้
พันดิลูกพัน
เส้นอะไรนะ
เส้นโคราช
เส้นโคราชบ้านเองนี่
ก๋วยเตี๋ยวโคราช
ก๋วยเตี๋ยวโคราชแหมคำมันเล็กไปเนี่ย ผัดเป็นหรือเปล่าเนี่ยเส้นถึงได้ละเอียดขนาดนี้อสม
ฮะ
ตาหลิวเราตาหลิวครับให้ลูกกินง่ายๆ
กลัวกลัว กลัวติดคอลูก
ขอให้กินง่ายเคสของอสมนะ ใส่ไข่เดี๋ยวขอชิมอันนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยใส่ส้มตำนะขอแบบนี้เลย ตำ
แต่รสไม่จัดนะแม่ทำไม่จัดเพื่อจะมากินกับต้มตำ
อ๋อเพิ่งกินส้มตำมาแอมกันอันนี้เขาเรียกอะไรนะ
ฮะ
ตำ
ผัดโคราชก๋วยเตี๋ยวโคราช
ผัดเตี๋ยวโคราชนะครับคล้ายๆผัดไทยรุยครับ
แต่แม่ใส่เส้นเนาะไอ้นั่นไงน้ำเครื่องปรุงมันน้อยเพราะต้องการกินกันนี้ หูรสมันจัดมากถ้าใส่สองห่อนี้บันเทิงเลย
อันนี้จะ เหมือนที่อสมบอกคือมันจะจืดๆนิดนึงเพราะว่าเขาจะกินกับส้มตำ
อืม
ตามด้วยผักอ่ะ
อ่ะอร่อยเปล่าหมูแดดเดียวอ่ะ
เดี๋ยวค่อยชิมมาอสมนี่แบบอยากให้เรากินให้ครบรอสักครู่ คอนเซ็ปต์เรา กินไม่หมดอย่าเรียกว่า กินกับอั๋นวันละมื้อนะมาต่ออันนี้ต่อเมื่อกี้อสมบอกว่า ถ้ามันกินกับส้มตำ
ใช่
มันจะพอดีจริงหรือเปล่าโกหกก็เปล่า
อันนี้อ่อนไงอันนี้เข้มข้นอันนี้ลูกไผ่ชิม
เขาโกหกหรือเปล่าบางทีเราก็ต้องแบบ ฟังหูไว้หูเราอย่าเพิ่งไปเชื่อนะ คนโตชอบโกหกอสมยิ่งอสมด้วยชอบโกหก หยอกหยอกเล่นนี่นะนี่ใส่มาแล้วเนี่ยสตอเจอกับโคราชมันจะเป็น
อะไร
อะไรกันนี่
อืม
อร่อยไหมนี่ ถ้าบอกว่าไม่อร่อยก็อดกินนี่รุยนี่ ไม่พูดได้ไหม
ต้อง
อร่อย
กินมะเขือลอยด้วย
มะเขือลายผู้ใหญ่นี่
เออกรอบไหมอ่ะ
กรอบนอกนุ่มในนี่ ผักอสมต้องบอกก่อนว่าผักบ้านผู้ใหญ่เนี่ยเขาไม่ฉีดยาฆ่าแมลง ดังนั้นแล้วเวลาเรากินไปเจอนงเจอหนอนอะไรเงี้ย
เงียบ
ให้เงียบไว้ <coughs> อสมติดคอเลย
อ่ะกินหมูแดดเดียวหมูแดดเดียว
ไม่มี อ่ะเดี๋ยวหมูแดดเดียวกับตำนอนี้กับผัดนี้ไปด้วยกันนี้ เดี๋ยวรวมมิตรนี้ อ่ะอย่าหยิบหมูชิ้นใหญ่เพราะว่าอสมมองหน้าแล้วนี่
ไม่ได้ กินน้อยๆไม่ใช่ว่าลูกไป
กินน้อยๆเดี๋ยวเป็นการขโมยนี่ ไปสู้ไปเดี๋ยวร้อนรุยนี่
กินผักเยอะๆได้ขี้แตก
อันนี้ หมูเนี่ยบอกเลยว่า ยางในรถยนต์ดีๆนี่แหละของอสมหลอกเล่น
เฮ้ย
นุ่มนุ่มอร่อย
มันมีหมูมีสามชั้นติดๆด้วยจ้ะ อืม
ครับหมูเดี๋ยวเขาน้อยใจครับหมูวัดหมอน
อืม
ในขณะที่เรากินเนี่ย คนท้องก็นั่งน้ำลายไหลไปแล้วนะ
เขานั่งมองกันนั้นไม่อายมั้งเหรอ
ไม่อาย อร่อย
ไม่ได้กิน
เอาเป็นว่า เดี๋ยวเหลืออีกหนึ่งคำ
เอาอะไรกัน
ปลา แต่ปลาขออนุญาตใช้มือนะ กินกับปลากินกับปลาแล้วก็ เอาส้มตำลงไปนี้ มา ใส่ตรงรองท้องบ้านอสม ตะคำโตๆรอบหัวค่ำของวันนี้ลุยครับ หอบร่นแล้วกัน
มันมีความเผ็ดนะ ทีเดียวอะเพราะว่าน้ำมันเผ็ดมาก
หยุดไม่ได้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปเนี้ย มันจะยาวเกินไปนะเพราะว่าตอนเนี้ยดู ตอนนี้อสมก็เริ่มหิวแล้วแล้วก็ผู้ใหญ่ก็เริ่มจะไม่ไหวกับเราแล้วนะ
อืม
ก็ถ้าใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มากินบ้านกับข้าวบ้านอสมแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกำลังใจให้กับกู๋อั๋นด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อน
เผ็ดค่ะ
เก็บทุเรียนไปแล้วเก็บทุเรียนไปแล้วกลัวลูกกินเก็บซ่อนไปแล้ว
เปล่าฮะ ให้ถ่ายทำไม่ใช่เดี๋ยวเอาเก็บเข้าตู้เย็น
นี่แหละอสมเจอกันใหม่ได้ในคลิปของวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปก่อนนะกินก่อนโอ้ยเดี๋ยวไม่ทันอสมอันนี้ขอนะทุเรียนอ่ะ
จะเอาไปเก็บ
เอา
เอาไว้เก็บ
วางไว้
ให้ถ่ายคลิปอย่างเดียว
โอ้ให้แต่คลิปอย่างเดียว